ครับพบกับผมเซลอันนะครับพี่ๆรถหมดสัญญาเช่านะครับของ บริษัท bizcar นะครับ thai.v.p คอร์ปอเรชั่นนะครับในเครือของไทยรุ่งนะครับพี่ๆที่นี่นะครับตั้งอยู่หนองแขมนะครับพี่ๆเพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ดนะครับเป็นรถหมดสัญญาเช่าของบริษัทนะครับพี่ๆวันนี้เซลอัน นะครับจะพามาอัปเดตรถที่เข้ามาใหม่นะครับพี่ๆวันนี้เห็นหลายคันเลยนะครับมีทั้งโม่งใหญ่นะครับ Isuzu Spark Cab พี่ๆนะครับ Nissan Almera นะครับอ่า Revo นะครับด้านหลังเป็นทรง Cargo Box นะครับแล้วก็ Revo หน้าใหม่นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยนะครับพี่ๆวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบห้า นะครับตุลา นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับตอนนี้รถในสต็อกมีให้เลือกหลายรุ่นหลายคันเลยนะครับพี่ๆนะครับนี่ใช้หมดเลยนะครับด้านขวานะครับ Toyota Vios นะครับรถตู้นะครับหน้ายาวปี สองพันยี่สิบ นะครับพี่ๆเลขไมล์หลักหมื่นนะครับประมาณ หกหมื่น และ แปดหมื่น นะครับแล้วก็มียูสุนะครับหัวเดียวนะพี่ๆนะ ด้านหลังเป็นตู้เย็นนะครับเป็นตู้เย็นนะครับพี่ๆราคาเริ่มต้นนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับได้ทั้งรถได้ทั้งตู้นะครับมาเจตตี้ครับพี่ๆ ปี สองพันยี่สิบ นะครับอ่าเลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่น นะพี่ๆนะสนใจนะครับโทรหาน้องมาได้เลยนะครับ Toyota Revo นะครับพี่ๆ สองจุดสี่ Entry นะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเป็นหน้านี้เลย ครับ Pajero นะครับ สี่คูณสี่ ครับพี่ๆปี สองพันสิบเก้า นะครับ Isuzu ตอนเดียวนะพี่ๆนะเป็นรุ่น Spark หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับตอนนี้มีอยู่คันหนึ่งนะครับพี่ราคา สองแสนห้าหมื่น นะครับซื้อสดไม่มีแวต นะครับซื้อสดไม่มีแวตนะครับ อ่าถัดมานะพี่ๆนี่ก็เข้ามาใหม่เหมือนกันนะครับ Toyota Revo นะครับหน้าใหม่นะเกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะพี่ๆนะเดี๋ยวได้ข้อมูลและรีวิวเลยนะครับรถบางส่วนบางคันผมรีวิวไว้หมดแล้วนะครับฝากติดตามแล้วไปดูใน Isuzu เอ็น แอล อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับพี่ๆอันนี้ก็ทำไว้ให้แล้วนะครับไปดูในวิดีโอนะครับอ่าได้เลยนะครับหลายๆคันนะทำไว้ให้หมดแล้วนะครับพี่ๆคันนี้นะครับ Nissan Almera ครับพี่ๆปี สองพันสิบเจ็ด นะครับคันนี้ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน พี่ๆนะครับวันนี้เข้ามาได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับอ่านี่ล็อกโก้นะครับคันนี้ก็ทำวิดีโอให้แล้ว นะครับพี่ๆนะครับอ่าโตโยต้านะครับ Revo สองจุดสี่ High Prerunner สีขาวมุกอันนี้มันมีสติกเกอร์นะครับพี่อันนี้ลอกออกเป็นสีขาวนะครับ Isuzu ครับพี่ๆปี สองพันยี่สิบ นะครับราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ฝากไว้ด้วยนะพี่ๆนะมีหลายรุ่นหลายคันนะครับในสต็อกตอนนี้นะครับ อ่านี่ครับที่เข้ามาใหม่อีกสองคันนะครับที่ผมแจ้งไปนะพี่ๆนะ คันนี้เป็นรถตู้นะครับไฮเอ็ดนะครับ Toyota Hiace นะครับ สองจุดแปด นะครับพี่ๆเป็นเกียร์ธรรมดานะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับที่เข้ามาใหม่วันนี้เลยนะครับเดี๋ยวน้องไปทำรีวิวให้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวไปติดตามแล้วไปดูกันได้นะครับพี่ในช่องนะครับแล้วก็ Isuzu นะครับ Space Cab นะครับพี่ๆคันนี้ หนึ่งจุดเก้า นะครับตัว L นะครับปี สองพันยี่สิบ พี่ๆเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้ก็ประวัติดีนะครับเดี๋ยวทำให้เลยนะครับพี่ๆที่เข้ามาใหม่นะครับแล้วก็คันนี้นะพี่ๆนะ Toyota Revo Standard นะครับ สองจุดสี่ Entry นะครับเข้ามาใหม่นะพี่ๆนะรถขนส่งนะครับอ่าเดี๋ยวลอกสติกเกอร์ออกนะพี่ๆเอาไปใช้งานได้เลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับพี่ๆใครสนใจคันไหนรุ่นไหนนะครับโทรหาน้องอั๋นได้เลยนะครับปรึกษาได้เลยนะซื้อสดไม่มีแวตนะครับพี่ๆซื้อสดไม่มีแวตนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะครับที่นี่รับจัดไฟแนนซ์นะครับทุกกรณีนะพี่ๆนะโทรมาสอบถามกันได้นะครับทุกอาชีพเลยนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ